สวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับก็เสียงก็จะกล้องๆหน่อยนะถ้าอยู่บริเวณ ที่สำนักงานตรงนี้นะครับเสียงมันจะสะท้อนเพราะว่า ก็พยายามเปิดหน้าต่างแล้วแต่ก็เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดังดีสักเท่าไหร่นะครับฟังอาจจะดูแบบ น่าเบื่อน่าเบื่อนิดนึงนะเดี๋ยวรอบนี้ถ้าได้เงินจาก YouTube จะเอาไปซื้อใหม่นะครับจะไปซื้อใหม่ เพื่อที่จะอย่างน้อยเสียงมันจะได้เป็นมาตรฐานนะครับเอาละครับคอนเทนต์วันนี้อย่างที่หน้าปกบอกเลยครับ F ออนไลน์ราคาต้นนี้ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทครับนี่ ต้นนี้ 200,000 บาทนะครับโอ้โห 200,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึง 200,000 บาทนะอันนี้มิสเอ็มก็ หลังจากที่ทำคอนเทนต์เรื่องของเปิดตะกร้ามาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มาดูแล้วก็มาวิเคราะห์ดูแล้วนะครับว่าอย่างน้อยถ้ามิสเอ็มทำคลิปเปิดตะกร้าเนี่ยแล้วมิสเอ็มจะเขียนหน้าปกตามราคาแบบแรงๆใช่ไหมครับมันก็จะเป็นสิ่งยืนยันว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี่ยราคาต้นไม้เนี่ยต้นพวกนี้ที่มิสเอ็มซื้อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 50,000 บ้างนะครับใบละ 20,000 บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะได้เป็นความทรงจำให้กับพี่เพื่อนแล้วก็ของตัวมิสเอ็มเองว่าครั้งหนึ่งนะครับต้นไม้ต้นนี้เคยราคาสูงเท่านี้เผื่อในอนาคตถ้าเขากลับมาอีกแสดงว่าการดูแลต้นไม้การเลี้ยงต้นไม้หรือการสะสมต้นไม้เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็ถือว่ามีโอกาสที่เราจะได้ราคาที่กลับคืนมาแบบนั้นแต่ถามว่าทุกวันนี้ราคาเป็นยังไงไม่ใช่ว่าราคาทุกวันนี้ก็ขายได้ดีนะครับอย่างเมื่อเช้านั่งดู สวนหนึ่งไลฟ์สดมาเนี่ยครับขายของ เขาขายตัดสดนะไม่ใช่จะดูคือถามว่าถ้าบางทีเราดูเนี่ยราคามันสู้ได้เราก็สู้นะครับบางทีราคาเราสู้ไม่ได้เราก็ไม่สู้ก็นั่งดูราคาที่เขาขายได้นะครับกับราคาที่มีคนซื้อเนี่ยเป็นยังไงนะเมื่อเช้าดูอยู่2เฟสนะครับเฟสแรกขายเพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสีเนี่ยที่เป็นใบกลมก้านลายนะครับก้านชมพูลายนั่นนะฮะ เปิดที่300นะครับถ้าเป็นต้นเล็กประมาณสัก20 เซนเนี่ยประมาณ1คืบใหญ่ๆเนี่ย เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ต้นประมาณสัก300ถึง500 บาทแล้วก็เขามีต้นหน่อมาขาย3ต้นนะครับต้นหน่อก็สูงประมาณสัก50 เซน60 เซนก็ขายได้ต้นหนึ่งประมาณ 1,200 ถึง 1,600 นะก็ถือว่าราคาก็ยังดีอยู่นะครับเพชรเจ็ดสีตัวนี้ราคาดีกว่าช้างขาวช้างเหลืองอีกเนาะ มันก็เป็นกระบวนการวิธีการที่เราดูราคาเช็คราคาว่าโอ้โหตอนนี้ราคาอยู่ประมาณนี้นะถ้าเวลาเราซื้อถ้าราคามันเกินนี้แสดงว่าเราซื้อแพงละถ้าเราซื้อได้ต่ำกว่านี้มันก็ถูกอะไรประมาณนี้อย่างต้นนี้แหละนะครับต้นนี้บอกได้เลยว่า ซื้อในราคาปกตินะครับต้นนี้ในราคาปกติอยู่ที่ 200,000 บาทนะต้นนี้อยู่ที่ 200,000 บาท แต่ที่ได้มาต้นนี้เพียงราคา 1,050 บาทนะครับต้นนี้ 1,050 บาทแต่โดยรวมนะครับเมื่อปีที่แล้วจะอยู่ที่ 200,000 บาทต้นๆแน่นอนเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยว่า 200,000 บาทต้นๆมันเป็นต้นอะไรทำไมราคาถึงสูงมากนะครับ แล้ว คำนวณยังไงได้ 200,000 นะเดี๋ยวMister Mจะบอกว่าก่อนหน้านี้เขาขายกันใบละเท่าไหร่ข้อตาละเท่าไหร่นะครับมันถึงรวมเป็นราคา 200,000 นะมีพี่ท่านหนึ่งแอบแซวมาว่า Mister M F ต้นไม้สนุกไหมคะ <laughs> นะครับก็ถ้าบอกแบบตรงๆแบบไม่เกรงใจก็โคตรสนุกครับพี่ครับแบบรู้สึกว่า เราอยากได้ไม้ตัวไหนก็แล้วแต่ที่เราเห็นแล้วมันสวยเราอยากได้แล้วยิ่งเรา F ได้เนี่ยนะมันรู้สึกว่ามีความภาคภูมิใจมีความประทับใจแม้ว่าสตังค์หรือเงินจะไม่มีกินข้าวอยู่แล้วแต่ก็เอาเจียดเงินเรื่องนี้ไปซื้อนะครับ ก็ต้นนี้อยู่ที่ 1,050 บาทอันนี้รวมส่งแล้วนะครับ 1,050 บาท แต่ราคาต้นไม้จริงๆเนี่ยอยู่ที่900 บาทนะครับ900 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูตัวจริงของเขาเป็นยังไงนะครับ นะ นี่นะครับ ว่าตัวจริงของเขาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับในราคา 200,000 บาทนะครับ 200,000 บาทโอ้โห นี่นะครับเปิดออกมาแล้ว หน้าตาของต้นไม้ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ครับนี่นะครับนี่คือ ต้นไม้ของเรานะครับนั่นก็คือ อิพิมาเบิ้ลนั่นเองนะครับ อิพิมาเบิ้ลนะมีอยู่ทั้งหมดนะครับที่นับจำนวนไว้นะครับมีอยู่ทั้งหมด19ใบนะครับตอนนี้เขาขายกันเฉลี่ยใบละ100 บาทก็อยู่ที่ 1,900 บาทแต่ต้นนี้ได้มาในราคา900 บาทนะครับถามว่าทำไมถึงซื้อไม้ลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนคงจะทราบดีว่า อิพิมาเบิ้ลเนี่ยราคาเขาลงแล้วนะครับเฉลี่ยใบละ10ใบละ100 บาทเนาะแต่บางคนเขาก็ขายไปตามอย่างนั้นแหละนะ 2-3 ใบก็100เหมือนกันนะครับแต่ที่Mister Mซื้อมาต้นนี้นะครับเพราะว่าที่สวนยังไม่มีแล้วก็อยากได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับ เคยได้ยินดราม่าเรื่องอิพิมาเบิ้ลกับ อะไรนะภู ภูแอปเปิลนะครับ ซึ่ง ถ้าเนี่ยในฟอร์มตอนฟอร์มเล็กๆ ฟอร์มอะไรแบบนี้นะครับ ใบมันยังไม่ฉีกเนี่ย เราจะเห็นชัดเจนมากๆนะครับเอาละครับก็ทำไมถึง โดยรวมต้นนี้อยู่ที่ 200,000 นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย Mister M เคยได้ยินราคาสูงสุดของใบนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 14,000 บาทต่อ 1 ใบหรือ 1 ข้อเนี่ย1ใบ 1 ข้อเนี่ยอยู่ที่ 14,000 บาท แต่โดยรวมๆในส่วนมากจะขายกันที่ 12,000 นะครับ นับรวมๆแล้วนะครับ ถ้า ต้นนี้ในสมัยนั้นก็ Mister M ก็มีปัญญาซื้อในราคา 200,000 บาท แต่จริงๆแล้วซื้อมาในราคา 900 บาท ก็จะฝากพี่เพื่อนๆว่า อย่างที่พี่เพื่อนๆถามกันมาโดยตลอดว่าเป็นไงบ้างนะต้นไม้ช่วงนี้เห็นซื้อเยอะนะครับ Mister M ซื้อมาอย่างละต้น 2 ต้น 3 ต้นนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะเอามาตั้งแม่แค่นั้นเองไม่ได้ต้องการที่จะเอามาทำอะไรนะครับ ตั้งแม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยว Mister M จะหั่น Mister M จะหั่นก็แค่ยกยอดแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้น Mister M ก็จะปล่อยเกาะไว้ พวกตระกูลไม้เลื้อยไม่ว่าจะเป็นซิงโกเนียมมอนสเตล่า ฟิโลเดนดอนนะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับเขาจะมีตา แล้วถ้าเราตัดยอดปุ๊บเขาจะแตกตานะครับ ขึ้นเป็นต้นใหม่ แล้วถ้าต้นไม้มันสมบูรณ์เนี่ยเขาจะแตกถึง3ตา4ตา มันก็จะมียอดใหม่ขึ้นมาเยอะหลายยอด เราก็จะมีโอกาสที่จะขยายพันธุ์เร็วกว่าที่เรามาซอยแบ่งข้อนะครับ ถ้าซอยแบ่งข้อเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสที่1ต่อ1เท่านั้นนะครับ แล้วก็การเลี้ยงรากระบบดินเนี่ยมันต้องไปเซตตัวใหม่ มันก็อาจจะช้ากว่าวิธีการยกยอดของเรานะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็แกะอีกแล้วเปิดอีกแล้วนะครับ ออนไลน์วันนี้กับงบประมาณ 200,000 บาทเหนาะๆนะครับใครชอบ EP แบบเปิดตะกร้าให้กำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วย จะได้มีเงินไปซื้อต้นไม้มาอีกเยอะๆ มาเปิดตะกร้าแล้วก็มาเช็คราคากันทั้งในอดีตและปัจจุบัน ปัจจุบันก็เฉลี่ยใบละ100 บาท ลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะครับ